นี่พอดีจะดูหนังอยู่หรือเปล่า พอดีผมมีตั๋วพอดีเลยนะฮะนี่มาสองคนใช่ไหมครับ ผมมีตั๋วหนึ่งใบนะครับแต่อีกใบหนึ่ง นี่เป็น goood Surprise นะครับ ช่วยจุดไฟให้หน่อยนะฮะ อันนี้เป็นตั๋วอีกใบหนึ่งนะครับ ครับ